สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และผมรอมฎอนปันจอจากศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ครับ วันนี้ยังคงเป็นนักเรียนภาษามลายูเหมือนเดิมครับ
ค่ะในปีนี้นะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียต่อนะครับ ในประวัติศาสตร์นะครับ ในศตวรรษที่ สิบห้า อินโดนีเซียเริ่มเป็นที่สนใจของชาวยุโรป เนื่องจากเป็นแหล่งเครื่องเทศ ชาวโปรตุเกสและสเปนนั้นได้เริ่มเข้ามาในภูมิภาคในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก และโปรตุเกสได้ยึดครองติมอร์ตะวันออกเป็นอาณานิคม
ค่ะวันนี้นะคะขอเสนอคำว่าเครื่องเทศนะคะเครื่องเทศนี่นะคะในภาษามลายูก็คือ rempah rempah
เริมปะเริมปะ แปลว่าเครื่องเทศครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Indonesia adalah satu negeri yang ada banyak rempah-rempah อีกครั้งหนึ่งนะคะ Indonesia adalah satu negeri yang ada banyak rempah-rempah แปลว่าอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่มีเครื่องเทศจำนวนมากค่ะ
Indonesia adalah satu negeri yang ada banyak rempah-rempah แปลว่า อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีเครื่องเทศจำนวนมาก
ค่ะ จากประโยคนี้นะคะก็มีคำที่น่าสนใจนะคะคำว่า banyak นะคะ banyak แปลว่ามากนะคะซึ่งคำว่ามากนี่นะคะก็ตรงข้ามกับคำว่าน้อยนะคะคำว่าน้อยในภาษามลายูก็คือ sedikit sedikit
Banyak แปลว่ามากใช่ไหมครับ Sedikit sedikit แปลว่าน้อย
ค่ะถูกต้องค่ะ Indonesia adalah satu negeri yang ada banyak rempah-rempah แปลว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศหนึ่งนะคะที่มีเครื่องเทศจำนวนมากค่ะ
ครับ เรายังอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ คุณผู้ฟังครับ จุดเริ่มต้นของการเข้ามาปกครองอินโดนีเซียในฐานะเจ้าอาณานิคมของดัชหรือเบลันดาใน ความหมายที่ชาวอินโดนีเซียพูดถึงนะครับ ก็ด้วยการจัดตั้งบริษัท Dutch East India ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง นะครับ ในช่วงแรกบริษัท Dutch East India นั้นใช้วิธีการเข้ามามีอิทธิพลเหนือผู้ปกครองท้องถิ่น ต่อมาในปี สองพันสามร้อยสี่สิบสอง นะครับ หรือปีคศหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นะครับ รัฐบาลฮอลันดานี้ก็ได้เข้ามาปกครองอินโดนีเซียในรูปแบบอาณานิคมอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ Kerajaan Belanda mulai perintah Indonesia pada tahun tujuh belas Sembilan puluh sembilan Masihi. รัฐบาลฮอลันดานะคะ เริ่มเข้าปกครองอินโดนีเซียเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
Kerajaan Belanda mulai perintah Indonesia pada tahun tujuh belas sembilan puluh sembilan Masihi. รัฐบาลฮอลันดาเริ่มเข้าปกครองอินโดนีเซียเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ Belanda นะคะ ก็คือประเทศฮอลันดานั่นเองค่ะ
ครับ Kerajaan Belanda แปลว่ารัฐบาลฮอลันดาครับ ที่เราเรียกเบลันดาก็เพราะว่าชาวอินโดนีเซียในตอนนั้นเรียกขานชาวดัชในความในชื่อนี้นะครับ
เป็นความรู้ใหม่นะคะ mulai นะคะ คำว่า mulai แปลว่าเริ่มนะคะ ซึ่งคำนี้นะคะ มาจากคำว่า mula นะคะ mula perintah perintah แปลว่าปกครองค่ะ
ครับ mulai แปลว่าเริ่ม ซึ่งมาจากคำว่า mula นะครับ perintah แปลว่าปกครองครับ
ค่ะ Kerajaan Belanda mulai perintah Indonesia pada tahun tujuh belas sembilan puluh sembilan Masehi แปลว่ารัฐบาลฮอลันดานะคะ เริ่มเข้าปกครองอินโดนีเซียเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ วันนี้สวัสดีครับ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten ดอท พี เอ็น ดอท psu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช